I เขียน letter ถึงเธอ Dear John เขียนในแฟลตที่ you เคยนอน จังหวัดอุดรประเทศไทยแลนด์ I broken heart you must understand จอนจ๋าจอนดอลลาร์ขาดแคลนเมีย second hand ของ you ยัง
สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mrs. Anna a Happy Lady ค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้หัวข้อที่แอนจะชวนคุยนะคะ คือเมียฝรั่งมาดามฝรั่งค่ะ เมียฝรั่งเป็นใครคะ เมียฝรั่งก็คือผู้หญิงไทยนะคะ ที่ได้รับการสมรสกับชายชาวต่างชาติค่ะ ซึ่งจะมีอยู่ที่เมืองไทยหรือว่าอยู่ที่ประเทศไหนๆทั่วโลกนะคะ ข้อมูลนะคะจากกรมการกงสุลนะคะ ในปี 2553 นะคะ จะมีหญิงไทยสมรสกับชายชาวต่างชาติอยู่ที่ 300,000 คู่ค่ะ จะมีประเทศเยอรมนีเป็นอันดับหนึ่งนะคะ อยู่ที่ 50,000 คนค่ะ ฝรั่งเศส 30,000 คน อเมริกา 30,000 คนค่ะ ออสเตรเลีย 25,000 คนค่ะ อังกฤษ 10,000 คน สวีเดน 8,700 ไต้หวัน 8,000 คน ออสเตรีย นะคะ 3,000 คน ฟินแลนด์ 2,800 คน แล้วก็เดนมาร์กอยู่ที่ 1,000 คนนะคะ อันนี้ข้อมูลเมื่อปี 53 นะคะ และตอนนี้ข้อมูลน่าจะเยอะขึ้นมาอีกเยอะเลยค่ะ ที่ทำการจดทะเบียนสมรสที่ถูกต้องนะคะ แต่ว่าที่ไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันอีกมีอีกเยอะค่ะ คราวนี้เรามาคุยกันค่ะ เมียฝรั่งเริ่มต้นมาจากไหนคะ เรามาพูดถึงตำนานที่มาก่อนนะคะ เมื่อ 50 ปีที่แล้วค่ะ เมื่อสมัยที่สงครามเวียดนาม จะมีชายชาวอเมริกัน ทหารชาวอเมริกันจะเข้ามาในประเทศไทย ตอนนั้นจะเป็นสงครามเวียดนาม จะมีฐานทัพ อยู่ที่ตามหัวเมืองต่างๆ ค่ะ ในประเทศไทยหลายจุดนะคะ เมื่อ 50 ปีที่แล้ว เป็นตำนานความรักของเมียเช่า กับทหาร GI ค่ะ อันนี้เพื่อนๆสามารถค้นหาข้อมูลต่างๆได้นะคะ ข้อมูลเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูตำนานความรักของ GI กับ เมียเช่านะคะ จะมีในช่องประวัติศาสตร์นอกตำราค่ะ จะพูดถึงสงครามเงินตราและเมียเช่า อันนี้เพื่อนๆเข้าไปดูได้นะคะ เดี๋ยวแอนแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ก็จะพูดถึงตำนานความรักของผู้หญิงไทยที่เป็นเมียเช่าฝรั่งเริ่มต้นจากความหิวโหยความยากจนที่จะต้องทำงานถนนทุกสายก็จะมุ่งเข้าไปสู่ แหล่งบันเทิงที่มีชายชาวอเมริกันทหาร GI ที่เข้ามาพักผ่อนจากเวียดนามจากรบเวียดนามมาที่ประเทศไทยอยู่ตามหัวเมืองต่างๆ ค่ะ เช่นอุดรธานีตาคลี อุตภเปากรุงเทพหลายๆที่ค่ะ ก็ตรงนี้เป็นตำนานความรักทำให้เกิดกันขึ้นมาเป็นตำนานเมียเช่าขึ้นมานะคะ เมียเช่าเหล่านั้นนะคะ หลังจากที่สงครามเลิก หญิงคนไหนโชคดี สามีก็จะพากลับไปที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ไปเป็นคุณนาย ไปเป็นมาดามที่ประเทศสหรัฐอเมริกา ไปสร้างครอบครัวกัน แล้วก็เกิดลูกมีลูกมีหลาน นี้เราจะมาพูดกันถึงว่า ความวัฒนธรรมการเปลี่ยนแปลงจากเมียเช่ากลายเป็นเมียฝรั่งยังไงคะ หลังจากที่สาวๆรุ่นแรกที่ได้ไปอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกาประสบความสำเร็จนะคะ ความเป็นอยู่ฐานะเป็นอยู่อย่างดี ได้รับการดูแลอย่างดี ได้เป็นคุณนายเป็นมาดาม ลูกหลานได้รับการศึกษาที่ดีทำให้แนวความคิดหลังจากนั้น 50 ปีผ่านมา ทำให้มีแนวความคิดที่ว่า สาวๆรุ่นใหม่ อยากที่จะเป็นเมียฝรั่งแล้วค่ะ เพื่อเห็นความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ได้อัปเกรดอัพฐานะขึ้นมา ในสมัยก่อนนะคะ จะมองผู้หญิงที่แต่งงานที่สมรสกับชายชาวต่างชาติว่าเป็นผู้หญิงนอกรีต จะได้รับการติฉินนินทาต่างๆ ว่าเป็นผู้หญิงไม่ดี ผู้หญิงเกเรผู้ช่วงหลังจากที่มีสงครามเวียดนาม เราก็จะมีปัญหาเด็กลูกครึ่งเยอะค่ะ ก็ได้รับการรังแกได้รับการรังเกียจการต่างๆค่ะสำหรับปัญหาเด็กลูกครึ่งเมื่อ 50 ปีที่แล้วนะคะ แต่ตอนนี้เราจะพูดถึงวัฒนธรรมจากการเปลี่ยนแปลงจากเมียเช่าไปสู่เมียฝรั่ง ผู้หญิงที่เป็นเมียฝรั่งทุกคนไม่ใช่ว่าจะเป็นเมียเช่านะคะ หรือไม่ใช่ผู้หญิงไม่ดีนะคะ หลังจากนี้ต่อมาผู้หญิงดีๆ ก็เริ่มมองหาการที่จะสมรสกับชายชาวต่างชาติค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าทำไมผู้หญิงดีๆ ถึงต้องการจะสมรสกับชายชาวต่างชาติแล้วค่ะ จากที่เมื่อก่อนผู้หญิงไทยที่ได้รับการแต่งงานกับชายชาวต่างชาติไม่รับการยอมรับใช่ไหมคะ ต่อมา ในสังคมในหมู่บ้านเล็กๆ เห็นการพัฒนาเห็นการเปลี่ยนแปลงของครอบครัวที่มีลูกสาวที่ได้สมรสกับชายชาวต่างชาติ เห็นบ้านหลังใหญ่ขึ้น เห็นความเป็นอยู่อาหารการกินดีขึ้น เหล่าเพื่อนบ้านก็ต่างเริ่มมองดูเห็นการเปลี่ยนแปลง และเกิดการยอมรับเมื่อ สังคมในชนบทต้องการความช่วยเหลือ ต้องการสร้างโรงเรียน ต้องการสนับสนุนต่างๆ ผู้หญิงเหล่านี้มีสามีเป็นชาวต่างชาติจะมีฐานะ เธอก็บริจาคปรับปรุง สนับสนุนในหมู่บ้าน สร้างวัดกฐินหรืออะไรต่างๆค่ะซ่อมแซมต่างๆ ว่าแต่ว่าที่หมู่บ้านต้องการความช่วยเหลืออะไร ผู้หญิงเหล่านี้และสามี เธอก็มีน้ำใจที่จะ support สนับสนุน กลายเป็นการยอมรับในสังคมค่ะ ในหมู่บ้าน จากที่มองว่าผู้เป็นผู้หญิงนอกรีตกลับมองในสายตาที่ดีขึ้น มันจะหักลบกลบหนี้กันไปค่ะ แต่จากการที่มองในแง่ลบ และก็มองในแง่บวกทำให้สังคมเริ่มยอมรับขึ้นมาค่ะ สิ่งที่เลวร้าย แต่กลับเป็นสิ่งที่ยกฐานะ ยกความเป็นอยู่ให้ดีขึ้น ทั้งในด้านฐานะ ความเป็นอยู่และการศึกษาค่ะ และ ความงาม ความน่ารัก ความมีน้ำใจ ความอ่อนน้อม การเชื่อฟังสามี ได้รับการบอกต่อค่ะ เมื่อบรรดาชาวชายชาวต่างชาติ เห็นสาวไทยและภรรยาไทยของเพื่อนของเพื่อนบ้าน เขามีความสุข มีความรัก มีครอบครัวที่น่ารัก ครอบครัวที่อบอุ่น และภรรยาที่อ่อนน้อมถ่อมตน แล้วก็ดูแลมีน้ำใจ ดูแลสามี พ่อแม่สามี คือเห็นแล้วเหมือนกับผู้ชายคนนั้นเขาโชคดีที่ได้ภรรยาเป็นคนไทยค่ะทำให้หนุ่มๆชาวต่างชาติก็เริ่มมองหาสาวไทย และสาวไทยเราก็ได้ยินว่า เมื่อได้สมรสกับชายชาวฝรั่ง เป็นฝรั่งใจดี มีรักแล้วก็เมตตาเธอ แล้วก็ทำให้ฐานะความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น คราวนี้ก็เลยโฟกัสหากันไงคะก็เลยเริ่มสาวไทยก็จะเริ่มมองหาหนุ่มชาวต่างชาติ และหนุ่มชาวต่างชาติขึ้นมองหาสาวไทย ตอนนี้ก็คือเป็นการที่จะทำให้เขาสองคนได้เจอกันยังไง เมื่อสมัยเมื่อ 20 ปีที่แล้ว ก็อาจจะมีการแนะนำค่ะ สมมุติว่าใครจะไปแต่งงานกับชายชาวต่างชาติ แล้วก็จะแนะนำเพื่อนพี่น้องลูกหลานคนในหมู่บ้านให้รู้จักชักนำกันว่าบ้านไหนมีลูกสาวสวยบ้านไหนก็จะแนะนำกันไปจนเป็นหมู่บ้านเมียฝรั่ง ก็จะมีค่ะทางภาคอีสานก็จะแนะนำกันก็ทำให้มีเศรษฐกิจหมู่บ้านนั้นดีขึ้น หรือจะเป็นอีกในกรณีที่ว่าสาวไทยจะหาสามีได้ยังไง ก็ถ้าเกิดมีพี่มีน้องอยู่ที่เมืองนอกใช่ไหมคะ ก็ เธอก็สามารถที่จะซื้อตั๋วเครื่องบิน บินไปพักกับพี่สาวหรือญาติพี่น้องที่อยู่เมืองนอก แล้วก็ไปลงหนังสือพิมพ์ประกาศหาคู่ หาคู่ที่ประเทศนั้นๆค่ะที่ต่างประเทศแอนก็มีเพื่อนรุ่นพี่ค่ะเขามีน้องสาวอยู่ที่เยอรมนีพี่เขาก็ไปลงโฆษณาหาแฟนที่ประเทศเยอรมนีเขาก็ประสบความสำเร็จค่ะ ก็ได้สามีเยอรมันที่เลี้ยงดูแลเอาใจใส่เขาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ คู่นะคะ ที่ประสบความสำเร็จ อันนี้เป็นวิธีการหาคู่เมื่อ 20 ปีที่แล้วค่ะ คราวนี้เรามาพูดถึงสมัยนี้กันนะคะ ทำไมผู้หญิงไทยถึงเริ่มมองหาผู้ชายชาวต่างชาติ ผู้หญิงไทยอะค่ะ หลังจากที่เราได้รับการสมรสมาแล้ว แล้วเราเกิดมีการหย่าขึ้นมา เรากลายเป็นผู้หญิงมือสองใช่ไหมคะ อันนี้พูดถึงผู้หญิงที่ผ่านการสมรสมาก่อนนะคะน้องๆ เรากลายเป็นผู้หญิงมือสอง ผู้ชายไทยจะไม่ยอมรับผู้หญิงเหล่านี้ค่ะ อาจจะแค่เป็นคู่ควง เป็นแค่ไม่จริงจังไม่ซีเรียสอะไร หรือเขารักเธอ แต่ว่าพ่อแม่ครอบครัวเขาไม่สามารถรับเธอได้ เพราะไม่ต้องการที่จะได้ผู้หญิงมือสองและมีลูกติดมาในครอบครัว ทางออกของผู้หญิงเหล่านี้ล่ะคะ คือเขาทำยังไง ก็ต้องมองหาผู้ชายที่ยอมรับเขา ให้เกียรติเขาและดูแลเขา และจะมีใครล่ะคะ นอกจากชายชาวต่างชาติที่เขารักและเมตตาผู้หญิงไทย เพราะเขามองว่าผู้หญิงไทยที่เป็น single mom เป็นอัญมณีที่มีค่าเลยนะคะ เขาจะมองหาผู้หญิงเหล่านี้ และเขาไม่ได้รังเกียจเลยนะคะ ที่จะรับดูแลลูกเด็กๆ ที่เป็นลูกติดจากคุณแม่ คุณแม่ single mom เหล่านี้เขารักและดูแลแล้วก็พาเด็กๆเหล่านี้ไปเรียนหนังสือไปดูแลอย่างดีรักเหมือนเป็นลูกเขา อันนี้ก็เป็นความโชคดีค่ะ มันเป็นการเติมเต็มระหว่างกันและกันค่ะแต่ที่ชายชาวต่างชาติต้องการผู้หญิงที่อ่อนหวานมาดูแลเขา และผู้หญิงไทยก็ต้องการที่จะมีคนดูแลเธอและครอบครัว และยิ่งเธอมีลูกเล็กๆ ยิ่งถ้าสามีฝรั่งรักและเมตตาเธอและลูก พาเธอและลูกย้ายไปที่ประเทศของเขา ไปให้รับการศึกษาที่ดี ได้รับ คือฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้น แล้วก็สามารถให้เธอเข้าไปอยู่ประเทศเขาอย่างถูกกฎหมาย สามารถทำงานแล้วก็สร้างอาชีพได้ ให้เธอสามารถมีรายได้เลี้ยงตัวเองและเลี้ยงลูกและเลี้ยงครอบครัวได้ ตรงนี้เป็นสิ่งที่ดีค่ะ เป็นทางเลือกหนึ่งที่ผู้หญิงไทยเราเลือกค่ะ รักออนไลน์ เป็นทางเลือกหนึ่งค่ะ ที่สมัยนี้ และเมื่อสมัยเมื่อเกือบ 20 เกือบหลังจากช่วงที่ผู้หญิงไทยไปหาที่เมืองนอกหรือว่าพบเจอกันโดยการแนะนำชักนำนะคะ หลังจากที่อินเทอร์เน็ตเข้ามามีความสำคัญในชีวิตประจำวัน เมื่อ10ประมาณหลังจาก 20 ปีมาแล้ว เราก็เริ่มใช้อินเทอร์เน็ตติดต่อพบรักกันนะคะทางออนไลน์สื่อรักออนไลน์ ก็จะมีพบกันตามเว็บไซต์ต่างๆ ก็หลังจากที่พูดคุยคบหาดูใจกัน แล้วก็ผู้ชายฝรั่งบินมาหา ก็ขอแต่งงาน ก็พาผู้หญิงโชคดีเหล่านั้นกลับไปที่ประเทศของเขาไปที่อเมริกาไปที่ยุโรป เมื่อพาภรรยากลับไปต่างประเทศแล้ว เธอก็ได้รับการยอมรับทางกฎหมาย มีกรีนการ์ดหรือได้รับการเป็น citizen ก็สามารถทำงานได้ค่ะ ใครยังไม่เก่งภาษาก็เรียนภาษาเพิ่ม ใช้ภาษาในชีวิตประจำวันในการทำงาน ก็ใครที่มีความรู้อะไรก็หางานทำหรือใครที่ยังไม่มีความรู้อะไรก็ไปเรียนต่อค่ะ เมื่อเราได้ภาษาแล้วสาวๆเหล่านั้นก็เริ่มทำงานค่ะ เมื่อเริ่มทำงานก็เริ่มสร้างครอบครัวด้วยกัน รายได้ก็เข้ามาสองทาง ก็ช่วยกันสร้างครอบครัว ก็ทำให้ฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้น สาวไทยมีเสน่ห์อย่างหนึ่งค่ะ เมื่อเธอมีความสุขแล้ว เธอจะไม่ลืมครอบครัวค่ะ เธอก็ทำงานส่งสตังค์ไปให้ที่ครอบครัวที่เมืองไทย เพื่อพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องจะได้อยู่ดีมีสุข กินอิ่มหนำสำราญ ไม่ต้องอดไม่ต้องอยาก แล้วทำให้เพื่อนบ้านต่างๆ เมื่อมองเห็นว่าบ้านนี้ลูกสาว ซื้อรถให้ทำบ้านหลังโตให้พ่อแม่ ความเป็นอยู่พ่อแม่ดีขึ้น ก็ทำให้เพื่อนบ้านต่างๆ ก็ ทัศนคติที่ลบที่มองมาที่ผู้หญิงไทย มองมาที่ คนที่เป็นเมียฝรั่งว่าไม่ดี ก็เริ่มเปลี่ยนทัศนคติแล้ว ก็มองดูว่า ถ้าลูกสาวฉันได้ไป ครอบครัวฉันคงจะสบายขึ้น จะได้ดีขึ้น แล้วก็เป็นทางเลือกที่ดีที่จะ ให้ลูกให้หลานมี ได้รับการศึกษาที่ดี มีโอกาสก้าวหน้าเป็นข้างหน้าได้งานดีๆทำก็คนไทยก็เริ่มเปลี่ยนทัศนคติแล้วค่ะ จากการที่มองในแง่ลบ ก็กลายเป็นแบบกลับมาครึ่งๆแล้วค่ะ มองดูว่าไม่ใช่แค่ผู้หญิงไม่ดีนะ ตอนนี้ผู้หญิงธรรมดาธรรมดา ผู้หญิงชาวบ้านธรรมดาก็ไปเมืองนอกแล้ว เมื่อผู้หญิงระดับชนชั้นล่างกลายมาเป็นชนชั้นกลางนะคะ คราวนี้เมื่อระบบอินเทอร์เน็ตเข้ามามีความสำคัญกับชีวิตของคนเรามากยิ่งขึ้น จากผู้หญิงบ้านนอก ผู้หญิงน้องนางบ้านนาต่างๆ คราวนี้กลับมาเป็นผู้หญิงชนชั้นกลาง และก็เป็นเริ่มเป็นสาวน้อยแล้วค่ะ ตอนนี้สาวๆเด็กสาวๆเริ่มมองหาที่จะใช้ชีวิตที่ต่างประเทศ เริ่มมองหาที่จะมีคนรักที่อยู่ต่างประเทศ ไม่ใช่แค่ผู้หญิงมือสองหรือผู้หญิงไม่ดีแล้วนะคะ คราวนี้จะเป็นเด็กสาวๆ ที่เรียนจบมหาวิทยาลัยที่เขารู้ว่าเขาต้องการใคร ต้องการที่ฝึกภาษาเขารู้แล้วค่ะ เด็กผู้หญิงสมัยนี้เขาจะกล้า เขาจะรู้ว่าเขาชอบผู้ชายแบบนี้แบบนี้ เขาก็ไม่ต้องมาเสียเวลาที่จะมาผิดหวังมาอกหักกลายเป็นผู้หญิงที่โดนทอดทิ้งเป็นแม่ม่ายอีก เขาก็มุ่งมองหาชายคนรักที่เป็นชายชาวต่างชาติ แล้วก็ตกลงแต่งงานกัน แล้วก็ย้ายถิ่นฐานไปอยู่ที่ต่างประเทศ แล้วก็ไปเริ่มต้นการทำหน้าที่การงานที่ดี ไปเริ่มต้นศึกษาเพิ่มเติม ตอนนี้ผู้หญิงนะคะ ผู้หญิงไม่ใช่แค่ผู้หญิงไม่มีความรู้นะคะ ตอนนี้ผู้หญิงระดับปริญญาโท ระดับปริญญาตรีทำงานดีๆนะคะ รับราชการ เป็นคุณครู เป็นพยาบาล เป็นอะไรมากมายค่ะ ที่มองหาชายชาวต่างชาติ เพื่อจะมาเติมเต็มความรัก ไม่ได้หมายถึงว่าต้องการเงินเขาแล้วนะคะ ตอนนี้ผู้หญิงไทยเรามีโลกทัศน์ที่กว้างขึ้น และการยอมรับในสังคมมากขึ้น มองหาผู้ชายดีๆ ที่รักแท้เพื่อจะมีการสมรสกันขึ้น ก็มองหาว่า ชอบชายชาติไหน ชอบชายยุโรปหรืออะไรก็ชอบอยากจะออกเดินทาง เพื่อจะหาความเปลี่ยนแปลงในชีวิตต่างๆ เกิดขึ้นมาค่ะ เว็บไซต์หาคู่ มีทั้งเว็บไซต์ที่เสียตังค์แล้วก็เว็บไซต์ที่ไม่เสียตังค์ ผู้หญิงที่จะซีเรียสจริง ๆ เขาก็จะยอมเสียตังค์ค่ะ เพื่อที่ได้เจอผู้ชายที่ดี แล้วก็จะได้เพื่อมีตัวตนเพื่อไม่เจอสแกมเมอร์ อันนี้แอนไม่ได้สอนให้ใครแชทนะคะ มีเว็บไซต์ต่างๆ มีหลาย ๆ ช่องที่แนะนำการแชทแล้วค่ะ แต่แอนจะพูดถึงวัฒนธรรมการเปลี่ยนแปลงของการจากการที่มาเป็นมาดาม แล้วตอนนี้เมื่อสังคมยอมรับขึ้นมาค่ะว่า การเป็นมาดาม การเป็นภรรยาฝรั่ง มันเป็นการปรับสถานะจากเริ่มแรกจากรากหญ้าชนชั้นรากหญ้า ต่อมาก็มาเป็นชนชั้นกลาง และอาจจะเป็นชนชั้นสูงๆขึ้นไปอีกก็ได้ค่ะ คนรวยเพราะตอนนี้ ผู้หญิงไทยที่มองหารักแท้ไม่ใช่แค่คนไม่มีสตังค์นะคะ เป็นผู้หญิงที่มีสตังค์ค่ะ มีทรัพย์สินมากมาย เพียงแต่เขาต้องการหารักแท้ ต้องการที่ย้ายประเทศ ต้องการที่ไปเจอคนรักแท้ ต้องการที่เป็นได้สัญชาติของประเทศกับสามี พอเมื่อเขารักแท้รักกันจริง ๆ เขาก็มีทรัพย์สินต่างๆ เพื่อที่จะเดินทางไปทั้งประเทศไทยและประเทศเมืองที่ต่างประเทศ คือตอนนี้เปิดใจให้กว้างนะคะว่าผู้หญิงที่รักกับชายชาวต่างชาติเยอะมากค่ะ จนเราตอนนี้มองถึงการเปลี่ยนแปลงตรงนี้เป็นแบบชนชั้นใหม่แล้วค่ะ เรียกว่าชนชั้นเมียฝรั่ง ซึ่ง ชนชั้นเมียฝรั่งเนี่ยค่ะ สามารถที่ข้ามชนชั้นเลยค่ะ จากสาวยากจนจากรากหญ้าอาจจะขึ้นไปถึงสาวระดับชั้นสูงก็ได้ ถ้าคุณเจอสามีที่เป็นคนรวย ซึ่งก็มีมากมายค่ะ และตอนนี้ เป็นการยอมรับว่า เมื่อเรามีลูกแล้วลูกเราไปเติบโตอยู่ที่ต่างประเทศ หรือเกิดที่ต่างประเทศ สมรสกับชายชาวต่างชาติ เด็กๆเหล่านั้นเกิดมา เด็กๆลูกครึ่งก็เป็นลูกครึ่งหน้าตาดี ได้รับการยอมรับ ตอนนี้ในเมืองไทยดาราต่างๆ ที่เป็นลูกครึ่งได้รับการยอมรับมากใช่ไหมคะ กระแสลูกครึ่งมาแรงก็ทำให้เกิดการยอมรับในสังคมว่า สวยอย่างเงี้ยถึงจะเป็นสวยอินเตอร์ เป็นสวยลูกครึ่ง ลูกครึ่งไทยผสมต่างชาติที่ออกมาสวยค่ะ ก็เป็นการยอมรับในสังคมกลายเป็นว่า ใครที่มีบ้านอยู่ต่างประเทศ ใครที่มีครอบครัวอยู่ต่างประเทศกลับกลายเป็นการยอมรับในสังคมในปัจจุบันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือเหมือนกับเป็นการจากที่เราคนไทยเคยดูถูก ว่าคนที่เป็นลูกครึ่ง คนที่เป็นเมียฝรั่งเนี่ย เป็นทัศนคติลบ แต่ตอนนี้เขาเริ่มเปิดใจกันแล้วค่ะ เขาเริ่มเปิดใจกันแล้วว่า เออดีเหมือนกันนะ ถ้ามีลูกสาวแล้วได้แต่งงานกับชายชาวต่างชาติ ที่บ้านจะได้ดีขึ้น ที่บ้านจะได้สบายขึ้น หรือชนชั้นกลางก็ ลูกหลานก็ได้ไปเรียนต่อ ได้สิทธิ์ที่ได้เรียนต่อที่ต่างประเทศ ได้รับการศึกษาที่ดี ได้รับการเข้ามหาวิทยาลัยที่ดีระดับโลก ซึ่งเป็นทางออกที่ดีมากค่ะ มันเป็นการข้ามชนชั้นค่ะ จากการสมรส มันเป็นสิ่งที่ดีงาม เอ็นอยากให้เพื่อนๆเปิดใจนะคะว่า การที่เป็นเมียฝรั่ง การเป็นมาดาม มันไม่ใช่สิ่งที่เลวร้ายค่ะ และมันไม่ใช่สิ่งที่แย่ไปเสมอไปนะคะ มันเป็นการที่เราทำให้ วัฒนธรรมมันเปลี่ยน และเกิดการยอมรับในสังคมกันขึ้น เมียฝรั่ง ลูกฝรั่ง ลูกครึ่ง ตอนนี้ได้รับการยอมรับนะคะ อยู่ที่ต่างประเทศ เป็นทนายความ เป็นคุณหมอ เป็นคุณครู หน้าที่การงานดีๆทั้งนั้นเลยค่ะ และสามารถทำรายได้ได้เยอะมากด้วยค่ะ เขามีในสิ่งที่มี เขามีในสิ่งที่เติมเต็มกับชีวิต ใครล่ะคะที่ไม่อยากให้ชีวิตดีขึ้น ใครล่ะคะที่อยากให้ชีวิตลำบาก ใครล่ะคะอยากให้พ่อแม่ลำบาก ไม่มีหรอกค่ะ แล้วยิ่งผู้หญิงไทยนะคะ ยิ่งเธอได้ไปทำงานที่ต่างประเทศ ได้มีครอบครัวที่ต่างประเทศ เธอทำงานหนัก เธอส่งเงินไปให้พ่อแม่ ส่งเงินไปให้ทางบ้าน พ่อแม่ทางบ้าน ก็มีบ้าน มีรถ มีที่นา มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ ถึงแม้เธอจะลำบาก เธอร้องไห้ เธออยากกลับบ้าน เธอเศร้า เธอต้องสู้ แต่เธอแพ้ไม่ได้ค่ะ พวกเขาแพ้ไม่ได้ พวกเขาต้องสู้ สู้ที่จะให้ครอบครัวมีความสุข ชายชาวต่างชาติพูดถึงผู้หญิงไทยนะคะ เขาจะบอกต่อกันค่ะว่าผู้หญิงไทยเป็นผู้หญิงที่อ่อนหวาน ผู้หญิงไทยเป็นผู้หญิงที่น่ารัก ผู้หญิงไทยเป็นผู้หญิงที่ดีๆ แต่ไม่ใช่ว่าจะไปหาในแหล่งย่าน entertainment นะคะ มีแค่ 1%ค่ะที่ผู้หญิงไทยอยู่ในย่าน entertainment อีก 99% หาได้จากหมู่บ้าน หาได้จาก ที่ทำงาน หาได้จาก ทั่วไปค่ะ มีแค่ 1%เท่านั้น อย่าได้เหมารวมค่ะว่าผู้หญิงไทยเป็นผู้หญิงมาจากย่านแหล่ง entertainment ก็ทำให้ชายเหล่านั้นอยากจะเจอผู้หญิงดีๆ ผู้หญิงธรรมดาค่ะ เขาก็ต้องไปตามหาที่หมู่บ้านหรือเพื่อนแนะนำหรือใครหรือเขาต้องมาหาเพื่อเขาจะมาตามหารักแท้ของเขาที่นี่ แต่เพื่อนๆก็ต้องดูนะคะ มันก็จะมีผู้ชายหลายเกรดผู้ชายที่หลอกลวงหรือผู้ชายจริงๆ อย่างที่แอนมีคลิปที่ผ่านมาแล้วค่ะว่า มองหารักแท้หรือต้องการคนดูแลเพื่อนกลับไปย้อนดูตรงนั้นด้วยนะคะ เพราะว่าเขาจะมองหาผู้หญิงในหมู่บ้านแล้วค่ะ ตอนนี้เขาจะบอกต่อกันแล้วค่ะว่าให้หาตามหมู่บ้านให้พักที่โฮมสเตย์ แล้วก็ให้บอกเจ้าของโฮมสเตย์ว่าอยากจะได้ภรรยาคนไทย หรืออยากจะได้ girlfriend เป็นคนไทย อันนี้เพื่อนๆก็พิจารณากันดูนะคะ เพราะว่าตอนนี้ฝรั่งเขาจะบอกต่อแล้วค่ะให้เขาไปตามหาที่หมู่บ้าน เขาจะไม่มองหาผู้หญิงตามแหล่ง entertainment แล้วนะคะ ผู้หญิงตามแหล่ง entertainment ก็เป็นหน้าที่ของเขาไปค่ะ เป็นอาชีพของเขาไป แต่ว่าถ้าเขาต้องการที่จะมองหาผู้หญิงที่มีแบบเป็นแม่บ้านเป็นแบบเป็นแม่บ้านให้เขา เขาก็จะมองหาผู้หญิงตามหมู่บ้านตามชุมชน และผู้หญิงตามหมู่บ้านตามชุมชนนี่ก็จะมองหาผู้หญิงที่เป็น คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ เพราะคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวจะผ่านชีวิตมาแล้วจะเข้าใจอะไรง่าย ๆ และจะมีความสัมมาคารวะ เขาจะมองหาผู้หญิงนี้ค่ะ แล้วก็ผู้ชายที่มาก็จะเป็นผู้ชายค่อนข้างมีอายุอะค่ะ อันนี้แอนดูจากข้อมูลที่เขาแนะนำกันนะคะ เขาพูดกันเหมือนว่าถ้าเจอผู้หญิงม่ายที่น่ารักเหล่านั้นเหมือนพวกเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเลยนะคะ มันเป็น ความต้องการของต่างชาติแล้วค่ะ ตอนนี้ผู้หญิงไทยจะถูกบอกต่อแล้วว่า เหมือนเป็นนางในฝันของหนุ่มชาวต่างชาติทั้งนั้นแล้วค่ะตอนนี้ เพื่อนๆคะถ้าเพื่อนๆเป็นแม่ม่ายที่โดดเดี่ยวอยู่ สักวันหนึ่งเพื่อนๆอาจจะโชคดีเจอชายชาวยุโรปที่โดดเดี่ยวอยู่ เมื่อ ต่างคนต่างโดดเดี่ยวมาเจอกัน ก็ขอให้เจอรักแท้รักและดูแลกันนะคะ แอนก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ทุกคนก็อยากที่จะ อัปเกรด อัพฐานะ ให้ความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ถ้าชีวิตมันลำบากมันดิ้นรนมันมาก ถ้าเราเจอคนที่เขามาดูแลเรา มันก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมคะ แอนขออวยพรให้เพื่อนๆได้เจอชายในฝันเหล่านั้น และขอให้เขาเป็นคนดี รักและดูแลเพื่อนๆนะคะ ผู้หญิงไทยกับการแต่งงานข้ามชาติ แอนดูในคลิปนะคะ คลิปจากคุณแม่เป็นโสเภณี ขายตัวในยุคทหาร GI ก็ผ่านมา generation ของคุณแม่คนนั้นรุ่นมารุ่นลูกสาวก็ได้รับการแต่งงานกับชายชาวต่างชาติ แล้วก็มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดี แล้วก็ส่งเงินมาดูแลครอบครัวค่ะ มันเลยกลายเป็นแบบ เป็นวิวัฒนาการค่ะ จากเมียเช่า กลายเป็นเมียฝรั่ง มันเป็นวัฒนธรรมที่ข้ามมา แต่ตรงนี้ไม่ได้เหมารวมนะคะ ว่าเป็นผู้หญิงที่ไม่ดี ผู้หญิงดีๆก็มีเยอะค่ะ เยอะจริง ๆ ค่ะ อย่างแอนทำช่องใช่ไหมคะ ก็จะมีสาวๆค่ะ เข้ามาปรึกษาแอนเยอะ สาวๆที่เข้ามาคุยกับแอนอะเป็นสาวๆที่มีความรู้ มีการศึกษานะคะ ระดับปริญญาตรี ระดับปริญญาโท รับราชการ ตำแหน่งหน้าที่การงานดีๆค่ะ ที่เข้ามาคุยกับแอน ไม่ใช่ว่าเป็นใครที่ไม่มีความรู้หรือผู้หญิงไม่ดี แอนที่บอกไงคะว่า ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว อย่ามองผู้หญิงที่เป็นเมียฝรั่งว่าเป็นผู้หญิงไม่ดี ให้เปิดใจยอมรับ ยอมรับพวกเขาค่ะ แล้วก็ชื่นชมว่าผู้หญิงเหล่านี้เป็นนักสู้ คลิปนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องสาวๆ ชาวมาดามทุกคนนะคะ เมียฝรั่งทุกท่านทุกคน ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันค่ะ สู้ๆนะคะ ขอให้ทุกคนชีวิตดีขึ้น และขอให้ชีวิต มีความสุขเหมือนโรยด้วยกลีบกุหลาบนะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้เป็นซินเดอเรลล่า ก็สู้ต่อไปค่ะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้องลูกๆที่เมืองไทยมีความสุข สักวันหนึ่ง ก็ต้องเป็นวันของเราค่ะ สายเลือดคนไทยเราเข้มแข็งอยู่แล้ว วันนี้แอนลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุข คิดสิ่งใดสมความปรารถนา บุญรักษาคุณพระคุ้มครองเพื่อนๆทุกคนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามแอนนะคะ เป็นกำลังใจเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องให้แอนไปค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
Sad movies. Oh, John, you make me cry.